สวัสดีครับชอบกับโต๊ดวันนี้มาที่เบทาโกเดลี่นะครับผมอ่าสาขา เค เค พี นะครับหรือเกียรตินาคินภัทรนะครับก็มี อ่าโดเน่ชีสบอลนะครับผม นะ กรอบกรอบมีห้ารสนะครับมีรสดั้งเดิม รส chicken barbecue รสต้มยำกุ้ง รส French chili นี่ครับตั้งเห็นชัดๆนี่ French chili นะซองมันจะหล่นหมดแล้วนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็อ่า seaweed นะครับผมรสสาหร่ายนะครับรวมถึงคอนเน่ครับที่มีรสสาหร่ายเช่นเดียวกันแล้วก็มีคอนเน่รสดั้งเดิมนะครับผมรสชีสนะครับแล้วก็รสข้าวโพดปิ้งนะครับผมหรือคอนเน่พรามนะครับแล้วก็ อันเดียวกันอันเดียวกันเดียวกันแล้วก็ อ่าคอนเน่รสมะเขือเทศ แล้วก็คอนเน่ห่อเล็ก <laughs> รส เข้มข้นเหมือนกันเนี่ยแหละครับแต่ว่า ไซส์เล็กกว่าเท่านั้นเอง นะครับผมแล้วก็โปเต้ ใช่ครับกรอบเกี๊ยวเกี๊ยวโปเต้แล้วก็ปาปริก้าสองรสครับ ก็คือรส spicy ราเมงแล้วก็รสดั้งเดิม นะครับผมรสรส original นั่นเองนะครับถ้าอยากรับประทานอาหาร เอ่อเขาเรียกว่าอะไรขนม ประทานขนมของอาหารยอดคุณเนี่ย แวะมาได้เลยครับ ต้องที่นี่ครับเบทาโกเดลี่ครับมีให้ครบทุกรสชาติทุกอย่างจริงๆนะครับของอาหารยอดคุณนะครับผมอย่าลืมแวะมาซื้อกันนะครับ